Is the sniper there?
ใครยิง
Yeah, he's all the way at the rocks, and then there's one on the right by the tree line.
ในช่วงที่ออกไปไหนไม่ได้เพราะสถานการณ์โควิด -19 ค่ะนักร้องนักแสดงหนุ่มชิน ชินวุฒใช้เวลาไปกับการแคสเกมนะคะเพราะนอกจากจะชอบซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันแล้วเจ้าตัวบอกว่าการเล่นเกมค่ะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชอบอย่างมากประสบการณ์นี้เต็มเปี่ยมเลยนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเคยเล่นเกมจนโปรเลยค่ะขนาดขายไอเทมเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆมาแล้ว มาถึงตอนนี้ค่ะจริงจังถึงขนาดแปลงสตูดิโอที่เคยใช้อัดเสียงนะคะบางส่วนเอาไปเป็นพื้นที่สำหรับการสตรีมเกมแถมยังเคยตั้งทีมแข่ง e-sport กับเพื่อนๆด้วย ในมุมมองของชินค่ะเกมเป็นกีฬานะคะต้องอาศัยการฝึกซ้อมการวางแผนและมีทีมเวิร์ก พอเข้ามาจริงๆก็เลยติดตามข่าวสารวงการ e-sport บ้านเราเพิ่มขึ้นอีกและยังมองว่าไปได้อีกไกลนะคะหากได้รับการสนับสนุนค่ะ
E-sport มันคือ Electronic Sport จริง ๆ มันเป็นกีฬาจริง ๆ ครับ เพราะว่า มันต้องมีการซ้อม มันต้องมีวินัย มันต้องมีทีมเวิร์ก มันต้องมีโค้ช คือ การแข่งขันน่ะมันสูงจริง ๆ คือตอนนี้จริง ๆ แล้วเด็กบ้านเรามันเก่ง ใช่ แล้วก็เกิดการสนับสนุนกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆ เข้ามาสปอนเซอร์ หรือว่าแม้กระทั่งคนที่ทำทีมขึ้นมา แล้วก็คอย support น้องๆ อะไรเงี้ยครับ มีเงินเดือนให้มีที่ให้อะไรเงี้ย คือมันเริ่มพัฒนาไปในจุดที่ ผมว่าอีกไม่นานเราก็ น่าจะ dominate ได้หลายๆเกม
ด้วยความที่หนุ่มชิน ชินวุฒมีเพื่อนสนิทอย่างเนี้ยค่ะคนข้างๆก๊อฟพิชยะนะคะก็เป็นยูทูบเบอร์แถวหน้าค่ะจึงคิดอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยพอจะเริ่มนะคะงานในวงการก็กลับมาทำให้หนุ่มชินบอกว่าอนาคตเนี่ยทำแน่ๆค่ะแต่ขอดูช่วงเวลาที่ว่างจริงๆก่อนถ้ามีเวลามากกว่านี้ลุยเลยค่ะส่วนตัวเป็นคนที่จริงจังกับงานทุกชิ้นจึงอยากจะทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะลง YouTube ค่ะ